สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน สโลแกนของชาวลัคนาราศีตุลหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง การงานชาวลัคนาราศีตุลเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่โชคดีและโชคช่วย ดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะอยู่ในเรือนที่ดีมาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมเลย ไม่มีความเสียหายเลยนะคะ ดาวประจำตัวดาวศุกร์เดือนนี้งานมีความสุขสมบูรณ์สมหวัง ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมเลยนะคะ ชาวตุล 4 กรกฎาคมเกี่ยวกับเรื่องการงาน ดาวพุธตกวินาศ ได้ตำแหน่งสุภะและเข้ากรรมะการงานดีมากเลยผู้ใหญ่เมตตางานต้อง ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องตามต้องจิก เพราะฉะนั้นปล่อยวางไม่ได้เดือนนี้ตุลใจร้อนมากๆ มีหลายอย่างต้องแก้ไขจัดการ ไม่ชอบอะไรนิ่งๆ ชอบงานท้าทาย ตุลชอบงานท้าทาย ดาวมรณะมีมฤตยูอยู่สัมพันธ์กับดาวศุกร์ด้วย งานน้อยก็บ่นแต่งานมีความมั่นคง ดาวพุธนะคะเกี่ยวกับการสื่อสารมีทั้งดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าตามจิกอย่าล้ำเส้น ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องใช้คำพูด เพราะว่าดาวพุธคำพูดการเจรจาอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น 14 กรกฎาคมดาวพระเกตุเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานที่ นิ่งไปนะคะ ตอนนี้ชาวลัคนาราศีตุลไม่นิ่งแล้ว เริ่มมีการเคลื่อนไหว แล้วก็กลางเดือนไปแล้วพยุงได้อยู่ อยากที่จะเปลี่ยนงาน ถ้าหากโฟกัสที่จะ ไปได้ชาวลัคนาราศีตุลก็อยากจะเปลี่ยนงาน และเปลี่ยนแล้วก็ได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ แต่จะเปลี่ยนงานไม่ได้เปลี่ยนเพราะความคึกคะนองนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลถ้าจะเปลี่ยนงานที่ท่านทำอยู่ต้องเปลี่ยนด้วยเหตุผล อย่าเปลี่ยนเพราะอารมณ์อย่างเด็ดขาดจะปัญหาจะตามมา การเงินมีข่าวดีมาก ข่าวดีมาหลายเดือนแล้วนะคะ การเงินอยู่เรือนลาภะมีกินมีใช้มีเก็บโอ้โหยาวไปถึงเดือนธันวาเลยค่ะ happy สุดๆเลยนะชาวลัคนาราศีตุลเปไปซะทุกอย่างเลยค่ะสัตว์เลี้ยงเปแมวหาความสุขใส่ตัวเสื้อผ้าหน้าผม recheck ทำทุกอย่างแก่กับตัวเองให้สวยขึ้นนะคะ ดูแลตัวเอง 17 กรกฎาคมดาวอาทิตย์เดินเข้าเรือนการงานได้ตำแหน่งมหาจักรสัมพันธ์กับ 14 หมายถึงทางไกลด้วย ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ต้องเน้นการสื่อสารดีๆ มีดาวพระเกตุขยี้เลยนะคะ อย่าให้ ส่งเมลผิดถ้าหากก็มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการสื่อสารอย่าให้ตัวหนังสือตกหล่นจะมีปัญหาถ้าสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการมีเรื่องคู่สัญญาเกิดขึ้นด้วยนะคะเกี่ยวกับคดีหรือคู่สัญญาอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ 23 กรกฎาคมดาวพุธเดินสู่เรือนลาภตำแหน่งมหาจักรต้องพูดอย่างเดียวเลยนะคะไม่พูดไม่ได้เลยค่ะชาวตุลพูดอย่างเดียวเลยค่ะโซเชียลนะคะเลยโฆษณาตัวเองเลยค่ะโอกาสพิเศษมาแล้วหรือบางคนได้เปลี่ยนงานทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะเสน่ห์มาแรงมากมีคนตามจีบติดผูกพันนะคะชาวลัคนาราศีตุลเพราะฉะนั้นอย่าเขวนะคะสำหรับคนที่มีเจ้าของแล้วแต่สำหรับคนโสดก็พร้อมที่จะลุยความรักคนมีคู่รักกันดีมากเข้าอกเข้าใจพลังงานบวกพลังงานดีจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาตุลเนื้อหอมรักกับคู่จนน่าอิจฉาเลยนะคะเดือนกรกฎาคมนี้แต่สำหรับคนโสดโสดไม่จริงพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองคนเข้ามาขายขนมจีบตลอดนะคะโสดไม่จริงบอกว่าโสดนะคะมีคู่อยู่แล้วก็ยังบอกว่าโสดนะคะ หมออ้อยขอให้ชาวลัคนาราศีตุล แก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะให้ทำบุญขัดห้องน้ำและซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ ทำบุญกับวัดที่ของใช้ในห้องน้ำอะค่ะ ไปทำบุญเลยนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหมออ้อยฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะติดตามชมได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 098-855-6364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านพบกับความมั่นคงมั่งคั่งมีโภคทรัพย์เข้ามาจนประมาณไม่ได้ด้วยบุญกุศลที่สร้างคิดดีทำดีสร้างบุญกุศลมีแต่รวยเฮงเฮงรวยรวยค่ะสวัสดีค่ะ